ชีวิตรันทดจริงๆ สวัสดีค่ะทุกคนเปิด vlog มาแบบมี จุดตรงนี้ด้วยไม่ได้เปิด vlog กันนานมากๆนะคะวันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามก็คือ กำลังจะแต่งหน้าและเราก็จะออกไปเที่ยวกันคือแก้วเตรียมพร้อมมาแบบสักระยะระยะแบบใหญ่มากๆว่าจะพาแมวไปเที่ยวอะไรเงี้ยไม่ได้ไปสักทีคือนานมากถ้าใครตาม IG แล้วก็ Facebook อะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าเราอะคือแบบรถเข็น2ชั้นถ้าเราไม่ออกไปเลยเรารู้สึกจะแบบประสาทจะกินแล้วตอนเนี้ยไม่ได้ออกจากบ้านมาเกือบ2เดือนแล้วนะคะนานมากคือไม่ได้ออกจริงๆนะคืออยู่แต่บริเวณบ้านสิ่งที่จะต้องพร้อมอีกอย่างก็คือพวกแมว ซ้อมนางนั่งรถหลายรอบแล้วดูสิน่ารักมาก ซ้อมนางนั่งรถหลายรอบแล้วแต่ว่า ก็อันนี้ก็คือจะไกลปกติก็คือครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้แต่อันนี้ก็คือประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ไม่ได้ไกลมากโอเคนั่นแหละเดี๋ยวแต่งหน้ากันก่อนนะคะอันนี้ก็คือกระเป๋า เครื่องสำอางแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทริปนี้จะเปิดกระเป๋าด้วยไหมมาแล้วโอ้โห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 ดูสิพี่ปุกนั่งรอข้างในเลย เสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะออกกันแล้วค่ะเรียบร้อยไปเตรียมตัวกันดีกว่าตอนนี้นะคะเราก็กำลังออกกันแล้วจ้าจะบอกว่าดูข้างหลังนะเราก็จัดมาเป็นอย่างดี มีห้องน้ำนะคะแต่ว่าอาหารไม่ได้วางไว้เดี๋ยวหก ปุ๊กอันตรายลูก เอามาแค่อันเดียวเพราะว่าอันเดียวก็คือใส่ได้สองว้ายน้องตังโดนออก โชว์กล้องสุดๆ โชว์กล้องสุดๆปกติคือพาเทสคือไม่เคยเดินออกเลย แกว่านอนในห้องน้ำไอ้นี่แน่ๆ โชว์กล้องสุดๆทุกคนพีคมากปกติไม่เคยเดินออกเลย โห เดินสำรวจด้วย นี่เข้าทีเข้าที เหลืออีกแค่ 1 กิโลครึ่งก็จะถึงที่พักกันแล้วนะคะ ซึ่งก็อยู่แถวแถวเขื่อนขุนด่านปราการชนนะ ใช่ปะปราการชน แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าที่พักเป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวแก้วจะไป เขาเรียกว่าเช็คอิน แล้วก็พาแมวไปทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่อยมาถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะ plan ก็คือมีมา1วันนะ นี่ก็คือน้องตังแบบออกมานั่งแบบหลับปุ๋ยเลย พี่ปุกก็คือจองด้านล่างน้องตังจองด้านบนนะคะ นี่ที่พักนะคะ แต่ว่านี่เลี้ยวเข้าไปเลยได้ไหม น่าใช่ นี่จ้า ถึงแล้ว ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่พักแล้วจะให้ดูว่าห้องน้องแมวคือ ตอนแรกเห็นรูปแล้วนะ แต่ว่าพอเข้ามาก็โอเคเลยทุกคน เดี๋ยวแกจะให้ดูคร่าวๆเนาะ อันนี้ก็คือจากทางหน้าประตูเลยเนาะ คือมองจากหน้าประตูนะคะ นี่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะ มี ทีวี ตู้เย็นนะคะ สไตล์ห้องสวยมาก แล้วก็จะมีของเล่นให้น้องแมวด้วย ตอนนี้แก้วยังไม่ปล่อยแมวออกมานะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน บรรยากาศนะคะ แล้วแก้วก็เช็คหน้าต่างเรียบร้อยแล้วว่าล็อกโอเคนะคะ หอว่าห้องเป็นยังไงบ้าง
ห้องโอเคเลย
ดีเลยอะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูวิวนะ นี่ห้องน้ำเราเอามาเอง แต่ว่าเขาก็มีให้อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวใช้ของเราดีกว่า แล้วก็ หน้าต่างตรงนี้เปิดไม่ได้นี่เห็นไหมวิวสระน้ำมาถึงห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบขาวๆแบบนี้นะคะ feel ดีมากๆเลยทุกคน นี่ yeah เดี๋ยวจะให้ดู DX สองคนนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของน้องแมวโดยเฉพาะนะ น่าจะมีประมาณ2ห้องหรือ3ห้องไม่แน่ใจ ดีมาก แก้วว่าดีมากๆ คือแก้วกังวลเรื่องแบบหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ย แต่หน้าต่างคือล็อกแน่นสนิทโอเคเลยนะคะแล้วก็ตรงนั้นนะแขวนเสื้อได้ประมาณนี้ แล้วตรงเนี้ยก็คือออกไปริมระเบียงได้ เดี๋ยวเราค่อยออกกันไป แล้วตรงนี้นะใส่ใจมากก็คือมีผ้าเช็ดตัวของน้องแมวด้วยสีชมพู แล้วก็ของคนอยู่ตรงนู้น ปล่อยออกมาเลยค่ะ
ได้เวลา ว้า
สำรวจ
ว
เย้
พี่ปุ๊กเป็นคนออกมาก่อนไปแล
อ้าวไปใต้เตียง้แล้ว
ว จอยแล้วนะ อุ๊ย
ตอนนี้นะคะแมวกำลังตั้งตัวอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาของแมวออกกันแล้วนะคะ เรามีอาหาร ก็มีขวดน้ำ จานเป็นไงล่ะ จัดแน่นจัดแน่น มีอันนี้ เขามีจานอาหารให้ด้วย แต่แก้วเอามาหมดเลย ออกแล้ว
ทีเอ็กไปแล้วพี่ ไปอยู่กับพี่เอแล้วครับ ใช่ ใช่ใช่ มือคัดตอนแรกจะถอดออกเลยพี่
เธอมาวันนี้ เนี่ยตัววิวเนี่ยลูก ตื่นเต้นแกตื่นเต้นโอ้โห กล้องไม่เห็นเลยลูก กล้องไม่เห็นแกตื่นเต้นมี3ห้องรางวัลแกตื่นเต้นให้เวลาแมวสำรวจ
แต่แม่มีตังค์
เดินทั่วเลยไปไหนแล้ว นี่ล่าสุดเล่นกระเป๋าไม่มีอะไรเล่นเหรอ ของเล่นคือเต็มผนังไปหมด แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาค่อยมาสรุปเนี่ยแต่ว่าบรรยากาศข้างหน้าเราคือดีเป็นเหมือนแบบ ชิดริมสระน้ำอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็จะมีแมลงเข้ามานะแต่ก็เดี๋ยวต้องดูคืนนี้อีกทีหนึ่งนะคะว่าจะยังไงกินข้าวแล้วหนึ่ง ภารกิจวันนี้คือเราจะถ่ายรูปกับแมวทุกคน ใส่สายจูงก็กลัวนะ ก็เลยได้รูปงูงูปลาปลาก็ไม่อยากฝืนใจตอนนี้นะคะแก้วก็เอาจริงๆก็คือ เอาพ็อปมาด้วยถ่ายรูปถ่ายอะไรตรงนั้น นั่นเอาตะกร้าเอาอะไรมาอย่างที่บอกว่าถ้าไปหัวหินคงแบบใช้เวลานานกว่านี้ ก็เลยมาที่นี่ก่อนเดี๋ยวจัดพ็อปถ่ายรูปกันหน่อย เราว่าน้องตังอาจ
ไม่รู้ไม่มี
จะ
โอ้โอ้
โอ้ชีวิตรันทดจริงๆห้องใหญ่มากเลยนะลูกเปลี่ยนชุดที่2แล้วนะคะก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปกันอีกนะก็คงไม่ได้ไปไหนทำอะไรหรอกทุกคนก็คืออยู่แต่ในห้องนั่นพี่ปุกกินข้าวแล้วนะคะแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วเรียบร้อยเอาเข้าห้องน้ำที่เราพกมาเนาะ
นอนนอนนอนเลยลูก
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปีนเล่นตรงนี้แต่อย่างใด น่าจะขึ้นยากอะเพราะว่าที่บ้านไม่มีแบบว่าอะไรห่างๆแบบเนี้ยให้เคยปีนอะ
เสร็จแล้ว
ก็น่าจะแบบว่ายากอยู่
สำเร็จแล้ว
นี่ แล้วนี่ก็กินข้าวแล้วจ้า เย้ และทางนี้ก็คือแกะสร้อยให้เราอยู่
สำเร็จแล้ว
เย้ที่นี่ถ่ายรูปสวยนะทุกคนแต่ว่าแก้วไม่ได้ออกไปไกลบริเวณแบบห้องเราเลยก็ค่อนข้างจะ safe กัน2คน save แมวด้วยเพราะว่าก็ไม่กล้าพาแมวออกไปเดินถ่ายไว้100ช็อตนี่ <laughs> 100ช็อตเวลาถ่ายรูปแก้ว100ช็อต
100ช็อต
เลือกเอาอะไรดีเนี่ยเขาก็มีอาหาร
อะไร
เมื่อกี้เองจะเลือก
เออ
แต่แค่
ให้เพื่อนๆดูก่อนเออ
จะให้เพื่อนๆดูก่อน
โอเคให้เพื่อนๆเลือกก่อนให้เ
นี่เมนูเขาเป็นอย่างนี้ <laughs> นี
พื่อนๆเลือกก่อน
่ระหว่างหอเลือกก็คือจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ย เขาให้สั่งก่อน1 ทุ่มแล้วก็อาหารเช้าอ่ะมาเสิร์ฟถึงห้องนะคะก็คือไม่ต้องไปแบบกินรวมหรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นมาตรการของเขาเนาะและจะบอกว่าชุดเปลี่ยนชุดใช่ไหมอันนี้คือชุดที่2ของวันแล้วสำหรับชุดอะแก้วจะใส่ให้ตรงใต้คลิปของเราเนาะว่า วันนี้เราใส่ชุดไหนซื้อมาจากไหนบ้างถ้ามีพิกัดเนาะจะได้ง่ายต่อการซื้อถามซิว่าแก้วช็อปขนาดไหน
เจ้าแม่ Shopee
<laughs> เจ้าแม่ Shopee
ต้องยกให้
อ่ะโอเค เขาให้เบอร์มาแล้วอะ หลับแล้วค่ะ แล้วก็ใต้เตียง1ตัวค่ะ ตอนนี้นะคะก็คืออาหารมาแล้วทำไวมากๆ ก็คือข้าวผัดขี้เมา ทะเล แล้วก็ข้าวผัดกุ้งพริกขี้หนู สเต็ก แล้วก็สปาเกตตี้แซลมอนนะคะ แล้วก็น้ำนี่ ก็สั่งเผื่อกลางคืนกันไปเลย เพราะว่าเขาจะปิดประมาณทุ่มหนึ่งใช่ไหมแก้วก็สั่งมาคนละ2อย่างเผื่อไว้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะกินกันแล้วตอนนี้ก็คือ นี่ดาว TikTok อ่ะฮอหลบหน่อย ดาว TikTok กำลังจะพังงาด <laughs> ดาวเลยเหรอเล่น TikTok ก็พอแต่วันนี้ก็คือแก้วยังไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่มาถึงนะ ยังไม่ได้แบบนั่งหายใจแบบ
หิวข้าวแล้ว
เราย้ายข้าวนะคะ มาเอาบรรยากาศนี่ริมน้ำทำไมอ่ะ โอ้ข้าวผัดอันนี้ก็คือจานละประมาณ 80-90 นะคะ แต่กุ้งก็คือจัดเต็มนะ ไม่ได้แบบว่าไก่ไก่ กรุบกรุบนะคะ ทำมาให้จัดเต็มมาก นี่ กุ้งแบบตัวเน้นๆเลย
อร่อยมาก
ราคาแซลมอนเนี่ยประมาณ130ข้าวก็ประมาณไม่ถึง100นะคะ แต่ว่าสเต็กก็270กว่าบาท
อันนี้ขี้เมาทะเลใช่ป่ะที่พี่สั่งนะ
ที่พี่สั่ง
<laughs>
เหมือน เพราะติดนิสัยแบบ
อืม
เหมือนกลัวหมดอะกลัวหมดแล้วสั่งอีกไม่ได้อะไรเงี้ย
ติดนิสัย ติดนิสัยน้องแก้วมา
<laughs> อุ๊ย
อืม ต้องตัดออกเนี่ย
มันเป๊ปซี่อ่ะทุกคนเป๊ปซี่ ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็ มีหนึ่งสาวเดินรอบห้องเลย เริ่มชินแล้ว แต่พี่ปุกก็คือช่วงเวลาแบบประมาณเนี้ย คือนางจะนอน นางก็เลยนอนอยู่ที่น้องตังเก่า ตรงนั้นนะ เที่ยวช่วงนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรทุกคน กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอนเนาะ น่าจะอยู่แบบแค่นี้เลย เพราะว่าไม่น่าจะได้ออกไปไหน เช็ดหน้าใช้ซอฟเน่นะคะ เหมือนจะแต่งหน้าเบาแต่ก็คือ หนักอยู่ดี สรุปหลังจากที่เราได้มาอยู่แบบประมาณเกือบทั้งวันแล้วเนาะเหลือตอนนอน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพูดกันสรุปกันอีกทีด้วยแต่ว่าสำหรับแก้วว่าที่พักอะคือดีเลยนะเขามีประมาณ3ไร่มั้งตอนที่ดูรีวิว แก้วว่าบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยดีแล้วก็อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติแต่อีกอย่างหนึ่งที่จะมีเข้ามาคือตัวพวกแมลงอะไรอย่างเงี้ยจะมีบินเข้ามาเนาะหอก็เก็บให้ซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของแบบบ้านพักที่อยู่แบบติดน้ำติดต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็พูดถึงเรื่องราคานะคะแก้วลืมพูดเลยก็คือคืนละ 2,500 บาทรวมอาหารเช้าแล้วก็แมวพัก2ตัวก็ไม่ได้คิดเพิ่มนะคะเขาเรียกว่าตอนนี้เขามีโปรโมชั่นแบบจองวัคซีนอะคือถ้าเราจองวัคซีนแล้วก็จะมีส่วนลด อีกแก้วก็จองวัคซีนไว้ เขาก็แคปที่จองให้เขาดูอะไรเงี้ยเขาก็จะลดให้ประมาณ 15% เหลือ 2,100 บาท แก้วว่าคุ้มนะเพราะว่าจะบอกว่ายังไงอะคือจะบอกว่าที่อื่นที่แก้วถามอะไรอย่างเงี้ยเขาส่วนใหญ่เขาก็จะบวกราคาน้องอยู่แล้วตัวละ500ถึง 1,000 แล้วแต่เนาะว่าแต่ละที่เขาคิดยังไงแต่อันเนี้ยก็คือเขาเหมือนทำบ้านเป็นเฉพาะแมวเขาก็เลยไม่ได้คิดว่า ตัวละเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนเป็นบ้านพักแมวแล้วคนอะก็เป็นเหมือน <laughs> เสริมมาอะไรอย่างงี้มากกว่านะคะพรุ่งนี้น่าจะกลับนะน่าจะไม่แบบเขาเรียกว่าซื้อเพิ่มตอนแรกว่าจะแบบเอ้ย2วันดีไหมแต่แก้วทำทุกอย่างเสร็จแล้วอะคือขยันเกินไปก็เสร็จหมดแล้วนะคะเหมือนแบบสิ่งที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยอาจจะวันนึงไม่เสร็จอะไรเงี้ยแต่เสร็จหมดแล้วนะคะก็คงจะกลับพรุ่งนี้เขาให้เช็คอินอะบ่ายโมงแล้วก็เช็คเอาท์อะ11 โมงก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแก้วลืมเอาแปรงสีฟันมาแต่ว่าที่เนี้ยมีให้นะคะคือเขามีเตรียมไว้ให้เลยก็โชคดีตอนแรกว่าจะแบบเอ้ยหรือต้องออกไปซื้ออีกเนี่ยก็คือไม่ต้องนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะมีคนยังไม่ได้แบบอาบน้ำโอ๊ยแบบนึง Disney Plus ไปแล้วเรียบร้อยคือจะบอกว่าตอนเนี้ยแก้วสมัครแทบจะทุกแพลตฟอร์มแล้วอะที่มีให้สมัคร งงมาก YouTube ก็สมัคร Netflix Viu ตอนนี้นะแมวเริ่มคึกนิดนึงแหละ
เอาแล้วน้องตังมาบ้างแล้ว
เริ่มแบบ ทุ่มสองทุ่ม
เขากล่องเลยครับ
นี่เข้ากล่องแล้ว กล่องเตี้ยกล่องเตี้ยปลุกก็เริ่มแบบวิ่งวิ่งรอบๆแหละ <laughs> นี่ นี่ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักผ่อน แบบเอาคอมมาด้วยเหมือนนางจะเล่นกันแล้วอยู่ในผ้าม่านหนึ่ง
มีซ่อนหางด้วย
นี่ตีกันแล้วครับล่าสุดนี่ ตีกันแล้ว ไม่ได้ตีปลุกดมตูดน้อง เวิร์ก ทำอะไรลูกหื นี่โดดขึ้นนี่ ปกนี่ ขึ้นนี่ ค่ำคืนนี้นะคะ ก็จะลากันไปด้วย Disney Plus Hotstar นะ มีหนังให้เลือกเยอะมาก นอนครับนอน โอ้โห ง่วงง่วง ง่วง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  ตอนนี้คือฝนตกค่ะ ฝนตก ไปกินมาหนึ่ง นั่งชิลอีกหนึ่ง ฟ้องค่ะทุกคนแมวยังไม่หยุดวิ่งเล่นเลย ฉันหลับหลับตื่นตื่นค่ะ ป๊อก ดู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 ทำไม่รู้เรื่อง ดูทำไม่รู้เรื่อง ดูดู ชมวิวยามเช้า เอาซะฉันไม่ได้นอน โปรดจำสภาพนี้ไว้ ต้องสารภาพว่าต้องตั้งกล้องกันเลยทีเดียว 4 ทุ่มก็แล้ว เที่ยงคืน ตี 1 ตี 2 ตี 3 แมวคึกมาก ปกติอะแมวแก้วอาจจะเล่นตอนดึกอยู่แล้ว แต่ว่า ก็เต็มที่ก็คือไม่ถึงชั่วโมงแบบวิ่งกันไปวิ่งกันมาอะไรเงี้ย แต่เมื่อคืนคือสนุกมาก โดยเฉพาะ ตัวนี้ ปลุกคือวิ่งแบบ อ่ะ ไม่คิดชีวิตเลย อันนี้แก้วตื่นก่อนเวลาด้วยนะ แก้วปลุกเวลาไว้ อ๋อ ปิดให้หน่อย จะ8 โมงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอาหารน่ะ ก็คือเขาอ่ะจะมาเสิร์ฟถึงข้างหน้าเหมือนเดิม ส่งอาหารก็คือจะวางไว้หน้าห้อง แล้วเราก็หยิบเข้ามาเนาะ แล้วก็พอกินเสร็จก็วางออกข้างนอก แมวอ่ะดู enjoy เนาะ แล้วก็เมื่อคืนเนี้ยฝนตกด้วย แต่ก็คือ enjoy เกินไปอ่ะ ปกติเบลแก้วอ่ะก็คือจะพอจะรู้นิสัยใช่ไหมปุกอ่ะจะเป็นคนนอนเยอะเล่นก็คือเล่นแบบเต็มที่วันหนึ่งแบบเช้าครึ่งกลางคืนครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่คือวันเนี้ยที่มาอาจจะเพราะว่าต่างถิ่นด้วย วิ่งแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ เดี๋ยวแกจะไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายคลิปนิดหน่อย <laughs> อ๋อ
อืม
ลาวลันยา รัสยา
อืม เหนื่อยปุ๊บเลย
ก็คือสั่งชานมแล้วก็สั่งกาแฟเพื่อเอามาอาหารเช้าตอน9 โมงตอนนี้8 โมงแล้วเดี๋ยวแก้วจะ ถ่าย TikTok สนใจแล้วหนึ่ง นี่โอ้โห โอ้โหดูตูดดูตูดดูตูดซะก่อนดูตูดซะก่อน อาหารที่เราให้นะคะ จะเป็นแบบซองของอันนี้ แล้วก็ตัวแบบน้ำชูชูของเขาก็คือดีมากอันนี้จะไม่ได้กึ่งแบบว่า ไม่ได้กึ่งเป็นขนมอะเป็นเหมือนแบบอาหารเปียกอะไรประมาณนี้อันนี้นะคะก็คือรวมเขาเรียกว่ารวมราคาแล้วที่บอกก็คือมีไข่ดาวขนมปังไส้กรอกแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น ซุปข้าวต้ม ข้าวต้มเหมือนให้มา3เลยนะ
ดีดีดี
ดีๆนะแล้วแก้วก็สั่งเพิ่มเป็น ชาเย็นนะแล้วหอก็เป็นกาแฟนะ อร่อย
เด็ดไหม
ก็รู้สึกว่าเขาทำอาหารอร่อย <laughs> เดี๋ยวนะนี่ อะไรอ่ะ
เป็นคุณภาพนะเนี่ยอาหารเช้าอะนะ
อร่อย
อืมอร่อย
อร่อยเลย
อร่อยมาก
แล้วหมูเขาให้เยอะด้วย
อืม
แล้วก็ให้มา3เลยนะ
เรามานี่เรายังไม่ได้ออกไปไหนเลยนะเราอยู่แต่ในห้องกับ เด็กๆ
ชานี่จะเป็นแบบแล้วแต่รสความชอบของแต่ละคนเลยนะพูดยากแต่อาหารเนี่ยก็คือ2เสียงว่าอร่อย ชาเย็น สั่งแบบหวานน้อยไปก็หวานน้อยจริง
ใช่ไหม
ใช้ได้ทุกคนแต่ว่าชาเนี่ยแก้วก็คือมีความชอบของตัวเองอยู่แล้วไงแต่ก็คือแก้วกินจืดมากๆอันเนี้ยก็คือแบบถือว่า สั่งว่าไม่หวานก็คือไม่หวานให้เลยจริงๆซึ่งดีนะอันเนี้ยเป็นข้อดีแต่ว่าใครที่กินหวานปกติเขามีเหมือนแบบ signature ของเขาด้วยก็คือชื่อชานมเย็นบ้านขนมปังขิงทุกคนดูวิวไลฟ์วันนี้ <laughs> นี่ยังไม่เริ่มนะแต่ว่าเราพกนี่ไฟส่วนตัว ไปค่ะเดี๋ยวเราไปแต่งหน้าก่อน เสร็จแล้วนะคะ ก็คือแก้วออกไปไลฟ์แต่งหน้าแล้วก็นอกจากไลฟ์แล้วก็ยังไปถ่ายคลิปมาแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะทุกคนก็จะช่วยทุกคนมากันแค่2คนเนาะจะเก็บของกันแล้วนะคะ มาแค่วันเดียวอย่างที่บอกเนาะไฟที่เราพกมา <laughs> ก็เดี๋ยวจะเก็บแล้วนะคะ enjoy กันมากๆ แก้วรู้สึกว่าแมวแก้ว enjoy มากเลยนะ แล้วปุกไปไหนแล้วอะ กระปุกน่าจะอยู่แถวแถวนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บของกันแล้ว นะ มีอะไรจะพูดไหมพี่ฮอ
ไปกลับบ้านวิ่งเล่นได้
แต่ว่าเราไม่ได้นอนปกติอะอยู่บ้านอะคือเราชินมั้ง
ใช่แต่
คือนางก็อยู่นอนด้วยกันในห้องเหมือนกันปกติแหละ แต่ว่าแค่เล่นน้อยกว่านี้ <laughs> อันนี้คือ 5 ชั่วโมงยังไม่หยุดเล่นเลย
อืม
<laughs> ใช่เราระแวงด้วยว่าแบบเฮ้ยหน้าต่างล็อกหรือยังแก้วก็ลุกขึ้นมาดูอะไรอย่างเงี้ยใครที่อยากย้อนดูลุคนี้ก็ดูได้นะ
ใช่
เพราะว่าวันนี้แก้วเอาของใหม่มาลองด้วยเป็นแบบแปรงแต่งหน้าของ Cute Press แล้วก็เมคอัพของ Peripera ซึ่ง น่าใช้มากพูดเลยก็ไปดูกันได้ที่ Facebook Page ย้อนหลังค่อนข้างนาน เพราะคิดว่าเดี๋ยวจะตัดคลิปภูเก็ตก่อน ไม่แน่ใจว่าตัดอันนี้ก่อนดีไหม เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าอะไรมาก่อนนะ เราก็พร้อมแล้วเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เขามาช่วยขนหน่อย เพราะว่าของเราจะเยอะนิดนึง มีอันนั้นด้วย แล้วก็ตรงนี้แล้วก็มีรถเข็น เดี๋ยวจะให้น้องตังกับกระปุกเข้าแล้วนะคะ ที่พูดกันเมื่อวานก็คือไม่ได้ปีนขึ้นไป ไม่เห็นนะ แต่ว่าวิ่งเล่นกันแบบจริงจังมากแล้วก็วันนี้ที่สั่งแบบชาเงี้ย จ่ายเพิ่มประมาณ800กว่าบาท แต่ว่าของเยอะนะ เมื่อวานนี้4อย่างเนาะ แล้วก็น้ำ2วันนี้ก็คือน้ำตอนเช้า2ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็นี่ใครที่มีน้องหมาเขาก็จะมีโซนหนึ่งก็คือคนละโซนกับน้องแมวเลย แล้วก็ พื้นที่ใหญ่เลยนะแล้วนี่ก็คือตรงล็อบบี้ของเขาก็คือจะอยู่ตรงนี้ เขียวมากๆ ตอนนี้ก็คือขนของเสร็จเรียบร้อย พี่ปุกน้องตังก็อยู่ที่เรียบร้อยพร้อมกลับบ้านนะคะแต่เราก็คือขับรถแบบว่าจะพยายามไม่จอดเท่าไหร่นอกจากแบบฉุกเฉิน โอ้โห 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 ที่ที่คุ้นที่ที่คุ้นจำบ้านได้ปะเนี่ย ไปมาแค่ไม่ถึง24ชั่วโมงเลย ไปมาถึงไม่24ชั่วโมงเลย ตัง ตัง ทริปนี้ก็คงต้องจบเท่านี้แหละนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกับทริปแบบว่า สั้นๆ กระชับกระชับแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ ก็เหมือนแค่เปลี่ยนแบบบรรยากาศอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลากันไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ vlog หน้า vlog หน้า บ๊ายบาย
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday.